สำหรับคันนี้ สี่ ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า ZP นะคะ ตกแต่งด้วยชุดแต่ง S-Sporty ทรงยกสูงนะคะ ถือว่าสวยงามมาก ๆ เลยนะคะ ตัวนี้ชิ้นงานของ S-Sporty จะมีชิ้นงานในส่วนของสเกิร์ตหน้านะคะ กระจังหน้าใหม่ หล่อมาก ๆ เลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่คิ้วล้อเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ อ่าก็ เลยไม่พลาดที่จะต้องถ่ายมาให้ทุกท่านได้ไปรับชมกันนะคะ อ่า คันนี้นะคะใส่แม็กในส่วนของก้านใบพัดขอบ สิบแปด หล่อๆจบกันไปเลยนะคะ ก็จะมีชิ้นงานในส่วนของคิ้วล้อแบบนี้นะคะ สติกเกอร์ด้านข้างครอบกระจกมองข้างซ้ายขวา แล้วก็ ครอบนะคะ ในส่วนของเสาอากาศด้านบนด้วย ถือว่าจบหล่อไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะคันนี้แล้วก็จะมีแก๊ปด้านหลังด้วยนะคะ หล่อมากๆเลย อ่าท่านใดชอบแบบไหนอยากแต่งแบบไหนแจ้งเซลล์ปีใหม่ได้เลยนะคะ สนใจแบบนี้นะคะ ก็เอาไว้เป็นแนวอีกสักคันเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ สนใจรถใหม่นะคะ อยากแต่งแบบไหนชอบแบบไหนแจ้งกันได้ค่ะอ่าทักมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ไอ ดี ไลน์ P W E M A I หนึ่งห้าเจ็ดเก้า นะคะ ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะหล่อไหมคะคันนี้หล่อมากๆเลยนะคะ ซื้อทุกคันดันทุกเคสเปย์ทุกเงื่อนไขสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ